คันแรกก็ร้อยยี่ครับ โอ้ โอ้
ได้ ได้ได้ได้ ตอนนี้ได้เลยนะตัวเอง ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่น้องต้นน้าพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับ มาดูหกล้อเทดินครับ
ได้แก่แม่กันได้แก่แม่กัน
งานเอ่อ ทำถนนนะผม
ได้ไปเลยแก่แม่
คันแรกก็จะเป็นร้อยยี่สิบแรงม้าครับ เจ้าสายแรงครับคันนี้กระบะเตี้ยครับ นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้มาทั้งหมด เอ่อเข้ามาทั้งหมดสี่คันแล้ว ตอนนี้เข้ามาอีกสามแล้ว เดี๋ยวเรามาดู เอ็ม หกสิบ กัน คันนี้ทั้งหมดสองเพลานะครับ เดี๋ยวเราจะดันดินครับ เมื่อกี้วัดได้เลยครับ ประมาณสักห้าเมตรสิบเมตรเลยครับ จุดนี้ ตอนนี้ทำการสตาร์ทรถแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ดันดินก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรถไปไม่ได้ครับ มาดูกันเลยครับผม คันนี้ นี่ครับ อือหือ นี่บดขึ้นไปเลยครับ โอ้โห เอียงครับ เดี๋ยวถอยก่อนครับ เดี๋ยวรถแรงครับ โอ้โห ล้อหน้ายกเลยครับท่านผู้ชมครับ จับ แรงเกินครับ นี่ ใส่เพลาครับตอนนี้ ให้ระบบทำงานครับ โอ้โห เดี๋ยวรอสตาร์ทเสร็จจะมีทั้งหมดมาทั้งหมดสามแล้ว เฮ้ยสี่มาแล้ว นี่วันนี้อยู่กับทีมงานเสี่ยต้อยครับผม นี่เสี่ยต้อยมาแล้ว มีบางรุ่นเข้ามาช่วยวิ่งครับ แล้วจะมีบางคันรุ่นรุ่นเสี่ยต้อย แล้วก็คันนี้จะเป็นร้อยเก้าครับ คันนี้ถ่ายแล้ว เจอกันแล้วครับ เมื่อก่อนวิ่งทีมงานพี่ตั้มแต่วันนี้มาช่วยร่วมครับ เพชรชลูกันนะผม เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าครับ คันต่อไปจะเป็น เอ็ม พี อาร์ หนึ่งร้อยสามครับ คงหนูครับคันนี้ ทีมงานเสี่ยต้อยหมายเลขสามครับคันนี้ คงหนูครับ หรือร้อยสามครับคันนี้ เดิมๆไม่ได้แต่งครับ แล้วก็คันนี้มาใหม่ของคลิปผมครับทีมงานเสี่ยต้อยครับ หมายเลขสิบครับคันนี้กับ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบครับผม คันนี้แต่งรอครับผม แต่งรอรอ วางจัด บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ โว้เปิดเกินเที่ยงแล้ว เดี๋ยวดูเครื่องเสียงหน่อยครับ นี่มีเครื่องเสียงครับ
จะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปาล์มเครถพ่วงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีรัก
นี่ คันนี้จะเป็นร้อยสามครับ เอ็น เอ็ม อาร์ ครับตัวนี้ อันนี้เป็นหัวเล็กไม่ได้ถ่ายนะหัวนี้ไม่เคยถ่ายครับหัวเล็กนี้ ทรงคล้ายๆเหมือนร้อยห้าเหมือนลองร้อยสิบเนี่ย แต่ตัวนี้จะเป็นหัวเล็กครับ คันนี้บางฝุ่นโอ้โหยาวเลยครับ ดูสิ โอ้โหบางฝุ่นโหดมาก เดี๋ยวเรามาดูเสี่ยต้อยกันนะผมตอนนี้ ประจำการไปเรียบร้อยครับ นี่คันนี้บันเทิงเลย
ไม่เหมือนคนไฮโซ ที่แต่งตัวโกโก้ไอเรามันโลโซ
ไปเดี๋ยวไปดูเสี่ยต้อยกันก่อนครับ เอาถึงเสี่ยต้อยครับตอนนี้ถึงคิวแล้วไป ดูหรือฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เจ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับเสี่ยต้อยครับคันนี้ หัวหน้าทีมงานครับคันนี้ สนิทกันยันครับผมเป็นญาติกันครับคันนี้รู้จักครับ มาดูฮีโน่กันนะผม สายตืดคันนี้นะครับ สายตืดไม่รู้ตืดจริงหรือเปล่าครับคันนี้ รถไถจัดการเรียบร้อยครับ มา ดูกันเลยครับ เดี๋ยวน่าจะเทด้านข้างครับเพิ่มความให้มันยาวหน่อยเนี่ย ว้า เนี่ยตรงนี้มันหวาดเสียวล้อหน้าตรงนี้เลยครับ คลองแล้วเนี่ยทุกคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับ อันนี้ หน้าดินสวยนะครับ เอ เสียงนี้ปู้นะแต่ไม่ได้ปู้เท่าไหร่หรอก ช่วงนี้คลิปมันจะหายากหน่อยนะครับ ทุกคนนะก็อยากเอ่ออย่าหายกันไปไหนนะครับ ก็ กดกระดิ่งไว้เลยครับ จะนำคลิปหามาให้ได้ครับผม
มันกับ
เป็นงานเอ่อทำถนนนะครับ ทำถนน เอาเดี๋ยวรถไถจัดการก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้อยเก้ากันต่อผ่านครับผมผ่านครับ โชว์สองเพลาก่อนก็ได้ครับโชเฟอร์ ไปครับโชเฟอร์ครับอ่าเดี๋ยวให้รถไถจัดการก่อนนะครับ เพราะว่าเราเบี่ยงไม่ได้หรอกครับ รถมันจะตก อ๋อสองร้อยสิบมาแล้ว หัวสูงก็มาครับ อ๋อ นี่มาช่วยวิ่งด้วยครับ คันนี้มาช่วยวิ่งด้วยครับ อืม อันนี้ไม่ได้อยู่เสี่ยต้อยครับ แต่ว่ามาช่วยวิ่ง มาช่วยทีมครับผม โอ้โห จอดต่อคิวเลยครับ โอ้ยจักรยานผม <laughs> จะไปยังไงเนี่ย รถต่อท้ายเต็มหมดเลย ว้าวพ่อพ่อพ่อ เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้น่าจะจอดรอ ทีเดียวเลยครับ คันนี้ครับ แต่สองปาก สีเขียว เอาไปดูร้อยเก้ากันต่อครับ สีชมพูคันนี้ ตรงนี้จะเป็นสวนปาล์มครับ โอ้โห นี่ครับหน้างาน โอ้โห คนขับรถไถโหดจริงๆเลย นี่ นี่ ไป เดี๋ยวดูร้อยเก้ากันเลยครับ เอาร้อยเก้าครับคันนี้ คันนี้สวยนะ กระบอกสีชมพูซะด้วย นี่ สุดมานี่เลยเหรอ อ่ะ กดไลค์เลยครับผม เพื่อมันเป็นการพลาดที่คลิปดีๆใหม่ๆจากผมครับ โอ้ จามลมครับ คันนี้กระบอกชมพูวันแหววเลยครับ นี่ นี่โยกไปเลย หมดแล้ว ไป เดี๋ยวรอร้อย สามสิบครับ มาแล้วร้อยสามครับ คงหนูครับ รถไถจัดการนะครับ นี่ครับ เครื่องเสียง อันนี้ร้อยสามครับ เอ็น เอ็ม อาร์ เดี๋ยวไปดู เอ็ม พี อาร์ กันก่อนครับ เดี๋ยวเราดูคันนี้ครับ เสียงลังเครื่องเสียงดีมาก เดี๋ยวไปดูโครงหนูกันก่อนครับ มาดูสไตล์ของโครงหนูกัน ได้ตอนนี้เริ่มเทเลยครับ หรือว่า เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบครับ โอ้โห เทยาวสุดไปนู่นเลย นี่เป็นเทอร์โบหรือเปล่าในเครื่องนี้ โอ้ ว้า รถแรงครับ ว่า ว้า ไอ้ยะ อ่ะ เรียบร้อยครับโครงหนู โอ้โหสเต็มรถเลยดูเป็นก้อนดิ นี่ก้อนใหญ่แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอ เอ็น เอ็ม อาร์ อีกคันเป็นร้อยสามแต่ตัวนู้นจะเป็น เอ็น เอ็ม อาร์ มาแล้วครับสองร้อยสิบหัวสูงครับคันนี้เป็นหัวอันนี้เป็นสองร้อยสิบนะครับ สังเกตนะครับว่าจากร้อยสาม เอ็น เอ็ม อาร์ นี่จาก เอฟ อาร์ อาร์ นี่ แต่นี้จะสูงกว่านะครับ เนี่ยดูจากหัวก็รู้นะ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวเราจะมา เปรียบเทียบกันนะครับว่า ร้อยสามเนี่ย มันพิเศษยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูสองร้อยสิบก่อนนะครับ คันนี้หัวจะสูงนะครับ ความสูงผมว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ สิบห้ามั้ง เนี่ย ว่าน่าจะสิบเมตรมั้งหัวเนี่ย จากความสูงจากกันชนหน้าไปถึงเนี่ย คันนี้น่าจะเป็นตัวแรกมั้งผมน่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นตัวแรกครับตัวนี้ เนี่ยหัวสูงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรารถไถเรามาดูเอ่อคันนี้นะ นี่สองร้อยสิบนะ แค่แตกต่างสติกเกอร์ตรงนี้ แต่หน้าเหมือนกันแต่ตัวนี้มันจะใหญ่กว่า ไปมาดูร้อยสามครับ ร้อยสามนะครับ หัวมันจะเล็กกว่านะครับเดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้เป็นตัวเล็กเห็นไหม ตัวเล็กอันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ นี่เพราะว่าคือหัวมันจะเล็กนะครับเพราะว่าตัวนี้มันร้อยเป็นตัวเล็กนะหัวนี้ ระบบตัวนี้จะเป็นตัวเล็ก อ่ะเดี๋ยวรอดูร้อยสามคันนี้เลยครับ ตอนนี้รถไถกำลังดำเนินการอยู่ครับ ไป ดูร้อยสามครับ เครื่องเสียงคันนี้ครับ บันเทิงเลยครับ เอ็น เอ็ม อาร์ ร้อยสามสิบแรงครับตอนนี้ ตัวนี้มีหัวเล็กนะครับของ Isuzu หัวเล็ก จิ๋วแต่แจ๋วครับคันนี้ คนขับรถไถจะโบกเลยครับ นี่ คันนี้บังฝุ่นถ้าถอยจะมีข้อเสียนะครับก็คือเวลาเราเหยียบมันจะขาดได้นะครับ อันนี้เดินหน้านะ ไปไป โอ้คันนี้ติดแก๊สด้วยครับ รุ่นนี้ โอ้ดินติดบังฝุ่นแล้ว ได้ <laughs> บังฝุ่นจริงครับคุณตัว <laughs> ตกใจ นี่ดูดูดู ย่า <laughs> หลบก่อนนะ รถมันแรงนะ อ่ะโอ้ ไปดูกันเลยครับเดี๋ยวไปดูสองร้อยสิบคันนี้ครับแต่เดี๋ยวหัวสูง มาสองร้อยสิบครับเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปเลยนะครับผม คันนี้คันเดียวแล้วแล้วก็จบคลิปบ๊ายบายครับผม นี่ โอ้ไฟแลบๆสวยสวยงามเลยครับ ว้าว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  โอ้ เอา โอ้โหเดี๋ยวโอเคครับ ไปลองสองร้อยสิบกันต่อครับอืมดู มาดูสองร้อยสิบ กระบะสูงครับเอ้ย ทั้งหัวทั้งสูงเลย <laughs> สูงมากเลยครับคันนี้ แน่คันนี้ อ๋อยังไม่จบครับผม เนี่ยเหลือร้อยยี่คันครับ อ๋อมาแล้วร้อยยี่มาแล้ว อันนี้เป็นหัวตาหวานมั้งเนี่ย ร้อยยี่ร้อยยี่ ต่อตูดมาเลย เอาสองร้อยสิบเทก่อนแล้วผม สองร้อยสิบ F R R เดี๋ยวร้อยสามก็จบดีกว่า เอ้ยร้อยยี่เดี๋ยวก็จบเลยครับนี่คันนี้ เอ พี อาร์ ร้อยยี่คันนี้ เอา นี่ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกับคันนี้ครับ นี่เราปิดท้ายคันนี้เดี๋ยว นี่เดี๋ยวเรามาดูร้อยยี่กันต่อเลยครับ <laughs> ไม่รู้อะไรเดี๋ยวผมรับไปกินดีเรื่องครับนี่เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวผมไปตัดหญ้าเหรอ เอาเสียต้อยก็มาอีกโอ้ไม่ได้จบคลิปเลยครับ <laughs> โอ้โหเกรงใจจังเลยแต่ต้องฝืนละ จอดตรงนั้นก่อน จอดรอก่อนครับ อ๋อพี่โกะนี่ครับโอ้โหนึกว่าใครครับพี่โกะนี่ครับ พี่โกะไอคลิปที่ขับ เอ็ม เจ็ดสิบ นี่แหละครับไปดูได้ครับ ที่ว่ารันดินโหดๆนี่แหละครับนี่นี่คันนี้ตอนนี้มาขับหกสิบนะครับ นี่ เก่งนะพี่โก้ขับอ่ะอันนี้รู้จักครับพี่โก้คันนี้ขับเมก้านะครับเมก้าร้อยสี่ห้าอยู่นี่เองครับ โอ้ตามตัวไปตั้งนานครับนี่อยู่นี่เองครับมาอยู่ทีมนี้เลย นี่เดี๋ยวรอเลยครับ นี่เสร็จไป คุยกับใครไม่รู้นะ <laughs> ยกสองนิ้วด้วยนั่นน่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเคบัส ดอท คอม ไม่รู้ว่าคุยกับใคร มาดูร้อยยี่ครับ เอ็ม พี อาร์ หัวฟ้าคันนี้ นี่ มา นี่ โอ้โหเสียงลั่นมากครับ นี่ นี่ โอ้ ฝนเริ่มมาแล้วฟ้ามืดมาแล้ว
ลงก่อนลงก่อน
ลง
ไม่ต้องปรับมานี่นี่ไปเที่ยงกันไปนี่เดี๋ยวเทียบมา ปรับมาคุณไม่เอาไปนี่ ไปได้ไหม
เดี๋ยวเดินหน้าใหม่ครับ
เฮ้ยลงมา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  เอา
อืม
ได้ไหม
เรียกครับพี่โก้ ครับ เดี๋ยวเราไปดูเสี่ยต้อยกันต่อเลยครับ โอเคไป ไปถึงคิวเสี่ยต้อยครับ อ้าวร้อยเก้ามาแล้วโอ้ไม่ได้จบอีกแล้ว ร้อยเก้ามาพอดีแหม รถไถบี รถไถบิโก้นี่ โอ้ทำไมไม่ได้จบคลิปเลยครับ โอ้โหครับ นี่ครับโอ้ตัวการรถไถครับ จะบอกว่าจบคลิปไม่ได้จบครับรถมาพอดี เอาละ โอ้ย อ๋อ โอ้ย เอา โอ้ยบังบิโก้ เดี๋ยวจอดก่อนบิโก้ใต้ก่อน ไปใต้ใต้ล่างก่อน กล้องจะสั่นหน่อยนะครับ ไป
ยกเลยยกเลย
ยกยกยก ไปบอกก่อน
ไป
ไปไปไป ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวร้อยเก้าแล้วก็จบคลิปแล้วครับโอ้โห ยังไม่ได้จบคลิปเลยครับจะบอกจบคลิปอ้าวรถมาอีกแล้ว เอาละครับผมบ๊ายบายดีกว่าครับเอาเป็นไง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ดีกว่าครับฝนเริ่มมาแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบกลับบ้านก่อนครับ โอเคครับบ๊ายบายดีกว่าครับวันนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม เอาแล้วครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับก็ รอติดตามแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวต้องจบคลิปว่าตอนนี้ เอ่อฝนเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้อง bye bye ก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เป็นร้อยเก้านะครับข้างหลังผม นี่ เห็นไหม ร้อยเก้าครับผม bye bye ดีกว่าครับวันนี้ จบคลิปดีกว่าครับ เนาะอ่ะ bye bye ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ อ่ะครับผมบ๊ายบายครับวันนี้น้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ